แจกสูตรวิธีทำหมูตงพอนะครับหรือว่าหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วนะครับบอกเลยว่านุ่มและหอมอร่อยมากๆนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
เริ่มจากนำหมูสามชั้นไปต้มให้พอสุกนะครับไม่ต้องสุกมากนะครับให้หนังเขาพอตึงๆนะครับจากนั้นเนี่ยนำขึ้นมานะครับแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับนำหมูสามชั้นที่เราต้มไว้เนี่ยนำไปย่างนะครับตัวนี้เนี่ยผมจะไม่ใส่น้ำมันนะครับผมจะใส่แค่ตัวหมูสามชั้นลงไปนะครับแล้วก็ย่างด้วยไฟแรงๆนะครับให้ผิวด้านนอกเนี่ยเขามีความไหม้ความเกรียมนะครับแล้วก็ไขมันเนี่ยเขาจะออกมาเองนะครับรวมถึงย่างตัวหนังด้วยนะครับให้หนังเขามีความแบบโดนน้ำมันแห้งๆนะครับจากนั้นน้ำซุปที่เราต้มหมูนะครับใส่ขิงกับต้นหอมลงไปแล้วก็นำหมูที่เราทอดไว้นะครับใส่ลงไปจากนั้นเติมไลท์โชยุนะครับเหล้าจีนแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้มันมีสีสวยเข้มๆดำๆเพิ่มมากขึ้นนะครับจากนั้นเติมน้ำตาลเพื่อเพิ่มความหวานนะครับแล้วก็เคี่ยวตุ๋นจนนุ่มเปื่อยนะครับเท่านี้ก็พร้อมรับประทานนะครับบอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆคือฟินมากนะครับ